วัยรุ่นยุคนี้เนี่ยเมื่อรักกันแล้วก็อยากจะเป็นของกันและกันสัก80%ทำยังไงเราถึงจะเจอรักแท้ทำยังไงเราจะรู้ว่าคู่คนนี้รักเราจริงหวังแต่งนะครับไม่ใช่รักแค่ช่วงที่จะมีความสุขสมทางกายแค่นั้นเอง
ช่วงไขปัญหาลับ
ก่อนอื่นเลยวันนี้วันวาเลนไทน์เนี่ยจะมีสักกี่คู่ที่ดูรายการ
วัยรุ่นใช่ไหมครับ
ไม่
จะมีสักกี่คู่ที่ยังอยู่บ้านดูรายการของเรา
น่าจะยังฉลองกันอยู่แล้วบางคนยังกลับไม่ถึงบ้าน
ใครๆก็พากันเป็นห่วงว่าวันวาเลนไทน์นี่จะเกิดเรื่องบางเรื่องขึ้นกับน้องๆวัยรุ่นกันนะคะ
ผมว่าคุณพ่อคุณแม่คงเป็นห่วงน้องๆวัยรุ่นค่อนข้างจะมากว่าวันนี้เนี่ยเขาจะสมหวังสมรักกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าสถิติก็บอกว่า วัยรุ่นยุคนี้เนี่ยเมื่อรักกันแล้วก็อยากจะเป็นของกันและกันสัก80%ที่เป็นของกันและกันเพราะรักกันทีนี้เราก็บางครั้งก็กลัวว่าน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่ารักอันนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ความเป็นจริงก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่เราจะไปห้ามวัยรุ่นเนี่ยจะให้เขามีความสัมพันธ์กันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะบางครั้งน้องๆวัยรุ่นเขาก็ไปเรียนในบางคนต่างจังหวัดก็มาเรียนกรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพก็ไปเรียนต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับบางทีก็มีกิจกรรมของเขาแต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายจะต้องบอกน้องๆวัยรุ่นก่อนจะออกจากบ้านวันนี้นะถ้ามุดออกไปแล้วฟังเราเนี่ยก็เราไปบอกปีหน้าก็ได้
<laughs> รอไปบอกปีหน้า
<laughs> หรือวันอื่นๆว่าที่จริงแล้วน่าจะบอกไว้ก่อนว่า รักกันเนี่ยก็คงไม่ผิดนะครับอะไรต่างๆแต่การที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยบ้างนะครับถ้าจะมีจริงๆเนี่ยนะครับต้องจำไว้ก่อนอันดับแรกเนี่ยนะครับน้องๆผู้หญิง just say no ก่อนนะครับอย่าเปิดโอกาสครับอย่าเปิดโอกาสจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าฟังอยู่อย่าเปิดโอกาสให้หนุ่มๆเข้ามานะครับมีอะไรกับเราแค่คืนวันนี้ เพราะว่าหลังจากวันนี้แล้วความรักเลิกราไปเขาอาจจะหายไปด้วยทิ้งรอยจารึกไว้ในตัวเรานะครับให้กลายเป็นที่บางคนเรียกว่าไม่บริสุทธิ์นะครับซึ่งก็อยากจะเรียนว่าอันนั้นน่ะเป็นคำที่เรียกว่ากดขี่ข่มเหงเพศผู้หญิงค่อนข้างจะมากนะครับในยุคที่สังคมเราจะเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นระวังตัวไว้ก่อนถ้ายังไงถึงจะไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปเนี่ยรักษาตัวเองอย่าให้เกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมรักษาตัวเองอย่าให้ติดโรคที่ไม่สมควรจะติดกลับมานะครับแต่ก็เคยมีไอ้นั่นเหมือนกันครับว่าวันนี้เนี่ยพ่อแม่คุมเข้ม วันลอยกระทงเราต้องมาคุยอีกทีเพราะวันลอยกระทงเป็นวันที่หนุ่มสาวเนี่ยไปลอยความรักด้วยกันวันนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยคุมนะครับก็ต้องระวังอีกเหมือนกันอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราปลุกจิตสำนึกของน้องๆทุกคนซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องส่วนใหญ่ก็เริ่มรู้เรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ทำตัวเป็นน้องๆที่น่ารักโดยเฉพาะน้องๆที่ฟังรายการเราเนี่ยนะครับดูรายการเราเนี่ยนะครับก็ คงจะต้องหันมาครับว่าทำยังไงเราถึงจะเจอรักแท้ทำไงเราจะรู้คู่คนนี้รักเราจริงหวังแต่งนะครับไม่ใช่รักแค่ช่วงที่จะมีความสุขสมทางกายแค่นั้นเองนะครับเพราะสิ่งที่เราปรารถนาไม่ใช่ความรักแท้หรือนะครับเพราะฉะนั้นจะฝากน้องๆวัยรุ่นก็คือพยายามหารักแท้ให้ได้ก่อนที่จะพิสูจน์รักทางกายกัน